สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้ม
ครับ
วันนี้เรา
ทีมงานพวกเรามาที่โรงแรมนี่
โรงแรมรามาการ์เด้น
เห็นมากันหลายแล้วรอบ มากันบ่อยพวกเรา
เฮ้ยประตูอยู่นู้น โรงแรมนี้ ไปทางเดิม เสียงโทรศัพท์อ่ะ
เขา
อ๋อตกใจ
เราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
วันนี้มาทำการแสดง
แสดง
กันที่ งานกินเลี้ยงเนาะ
ไม่รู้ว่ากินเลี้ยง
ให้โรงแรมนี้หรูนะต้น ดูดิให้ดูบรรยากาศที่โรงแรม
ห้าดาวห้าดาว
ที่นี่นะ
ห้าดาวดิ
แสดงว่ามีไก่ย่าง
ไม่ไม่ใช่คนไก่ก็คือไก่
ทำไมทำไมมีคนคนแคะนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
นะเขาเรียกเกรด แค่ไหนเขาเหนื่อยเขาเดินช้าเขาเหนื่อย ถูกแล้วแหละ โอ้งานใหญ่ด้วย
ไปได้ปะ ฮะ อยู่ที่เดิมนู่นแหละ
ที่เล่นได้เลยเนี่ย นอนเล่น
เอาแล้วใครถือกีตาร์สีน้ำเงินมา
ก็บิ๊กใหม่ไม่เหรอเมื่อกี้เขาถือมาหมด
อ๋อ เหมือนมีเสียงดนตรีเว้ย
สี่ชิ้น
มันมีเสียงดนตรีนะเราก็เลยไม่อยาก เอ๊ะนั่งทานอาหารกัน
ทานอาหารครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อยมาก
อร่อยอะ อร่อยว่าหลังจากตื่นแล้วว่า
ทานอาหารได้
อย่าเรียกอย่าเรียกคำว่าทานเลย
ใช้คำว่า
เรียกยันหา
อุ้ย อร่อยครับ
เดี๋ยวตอนนี้มันมีเสียงดนตรีแต่เราก็กินข้าวกันอยู่เนาะนี่ทำอะไรอาจารย์ อาจารย์ไก่ กินอะไร Y เหรอ
วายครับ
X Y Z
เอ็กซ์ ไว แซด
นั่งอยู่กับใคร
ที่เสกครับ
เสกโลโซ
เสกโลโซเนี่ยครับ นี่ ว่าแว่นพิมพ์ตายอีกโอ้เล่นมุกด้วย นี
นี่เป็นไง่เนี่ยเราพร้อมเสมอนะเราเล่นชุดนะวันนี้สวัสดีครับ คุณ คุณชื่อว่า
เสกโลโซ
ใคร
เสกโลสี่สี่โลร้อย
เอ๊ ไม่ใช่เสกโลโซนะคนละคนนะ
เนี่ยคนละคนครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวโดนฟ้องใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนฟ้องครับผมเสกโลสี่สี่โลร้อย
นี่ของแท้นะครับของแท้มึงต้องของแท้มึงต้องโดนส่วนตีนเสกแน่ๆ
<laughs>
วันนี้เรามาทำการแสดงกันที่ไหนนะคุณเสกครับ
อ๋อโรงแรมรามาการ์เด้น
นี่แถว
วิภาวดีรังสิตครับใกล้ๆสโมสรตำรวจ
เรา เราควรต้องมาเส้น
เส้นอ่าพระรามเจ็ดครับ
แล้วเราไปเส้น
เราไปเส้น
ลาดเลยนะ
ไอ้ราชปรารภแบบโอ้ไปทำไม
<laughs> เขาคือ
เออเขาคุณบอย
เฮ้ยเขาคือจานใหม่
เออคุณบอยเนี่ยเป็นคนบอกว่าเอ้ยติดอย่างนั้นอย่างนี้ไปที่อาจารย์ใหม่ดีกว่า
ได้ได้ได้ถ้าอาจารย์ใหม่เขาชอบพามาทางนี้ไง
ผมรู้หมดข้อมูลตั้งแต่ที่แรกแล้วผมไป
เขาคือ
<laughs> เขาคือ
คุณเสก
เสกโลสี่สี่โลร้อย
เห็นไหมมีนางลงนางรำมาแล้ว นี่เราก็มี ทีมงานเราก็กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางนะ อยู่คนละมุม มันจะหลบอะไรวะ
ลบกล้องมาสิ
โอ้ จะต้องหลบกล้อง ไม่ต้องหลบล็อกกล้อง ช่วงนี้เราถือโอกาสถ่ายได้เพราะว่ามันไอ้นี่ไงสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อว่า
ชื่อน้องเนมค่ะ
ไม่ใช่เสกอะไร
อันนี้มีอันนี้ติดเองเหรอ
เออมันมีไฟติดเติดอะไรมัน มันจะได้ชัดไง ถ่ายกลางคืนมัน
มาถ่ายนี่มาดูรายชื่อก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพวกไอ้เขาเรียกอะไรไอ้
อะไรแล้ว
ไอ้ไอ้เขาเรียกเขาเรียกพวกอะไรนะพวกไอ้
หน่อย
อิจฉาน่ะ
อ๋อมันมีอยู่แล้ว
สอนนะเด็กฉา
เพราะว่าเรามาเต็มทีมแล้วนะ
เป็นเป็นคณะเรียกว่าเป็นคณะ
เนี่ยเขาเรียกเป็นคณะ
เป็นคณะ
บอกว่าเป็นเป็นเป็นคณะมากไม่ได้เดี๋ยวแบ่งน้อย เดี๋ยวแบ่งน้อยเขาบอกอย่างนี้ วันนี้เรารับเชิญคุณ ปูเป้
ไปไหนวะ
ล็อกกระปุ้น
ไปไหนวะ
อ๋อมันดับมันพักต่อ
อันนี้มันติดเองเหรอหรือว่า
ที่เด็กมันมีมันมีขายเดี๋ยวนี้แบบไฟใหญ่ไฟเล็ก
เขาบอกอย่าให้ซนอย่าให้เด็กซนเขาบอก
เฮ้ยเฮ้ยไปกดอย่าไปซน
เมาเมาเมาก็ซน
เขาห้ามซน เฮ้ย เขาห้ามซน
ไม่ได้ซนเล่นซ้อมจริง ซ้อมเล่น เนี่ย
กดอะไรคีย์อะไรคีย์มองไม่เห็น
นี่ โด
มัวไม่ได้ไม่ได้มัว <coughs> ก็เป็นห้องจัดเลี้ยงแบบนี้เนาะเป็นบรรยากาศ ในงานกินเลี้ยงนะครับ ก็จะมีแบบเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะทุกคน นี่เห็นไหม
อย่างนี้หนูจะต้องหลบก่อนนะคะ
เป็นโรงแรม ใหญ่
อ่าโมตีพร้อม
อาหารก็จะ
พี่พี่ข้างล่างพร้อมกัน
อาหารก็จะ รสชาติเด็ด ไอเนมไม่กลัวเปื้อนเหรอ ไม่กลัวเปื้อนเหรอ
ไม่กลัว
เพราะว่า
เพราะว่ามันมีคนซักให้
ที่นี่ไม่
ฮะ
มีพรมใช่ป่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนางรำป่ะ
นางงาม
นางงามแหม
สวัสดีค่ะ
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปดูมายากลป่ะ
คุณจะไปไหนครับ
ไม่ใช่เป็นเป็นพิธีกรนี่
ใส่กระเป๋าก่อนลูก
เล่นด้วยเล่นด้วยครับ
จับลูก อ่า
เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร
ไปดูมายากลค่ะ
ดูครับ
ไปเลย
ตบมือสักครั้งหนึ่งครับผมเป็นกำลังใจให้กับ
เดินไปดิ
มายากลของเรา
พิธีกร
หนึ่งสองสามเอาดึงแรงๆโอ้โห
พิธีกร
แลบแลบสีเหลืองแลบ ดึงไม่สุด
พิธีกร
โอ้โห
มางี้ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังเวทีเอ้ย เยอะตกใจกระจก
อ่า
โอ้ยแน่นไปหมดเลย
นกของจริงแล้วทีนี้
อ๋อ
จับตาดูครับเด็กคนนี้จะเสกนกได้ไหมฮะ
โทษนะโทษนะคะ
ทำตามพี่เขาลูก
อ๋อมีน้องๆสาวลำวงด้วย เรานึกว่ามันโล่งไง โอเค
เดินได้พี่ไม่เดินเหรอ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูลาดราวก่อน ว่าไม่มีใครเข้ามา
ดูครับ
ชื่อ
จะเสกนกนี่เอาแล้ว
มี น้องๆทีมงานลำวง
เสกนกแล้ว
แน่นไปหมดเลยเหมือนไอ้หญิงว่าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ เอาแล้วนกไปอยู่ตรงนั้นเหรอ
ทุกคนดูมายากล เดี๋ยวดูคนภาค
หนึ่งสองสามนกมา อ้าว ใส่เกงในสีแดงด้วยเหรอ ใช่ป่ะลูก ใช่ป่ะ อ่าตบมือทีนึง อ่า อ่ะ เสร็จแล้วลูกตบมือให้หนูน้อยนะครับผมนี่ขอบคุณมากครับผม
มายากลเล่นอยู่นะครับ แบ็กแมนจูเนียร์
เอางงอะไรอ่ะ
<coughs>
อ๋อลงทางนี้อ๋อ หมวกหมวกลูกหมวกเออเดี๋ยวลงไปโชว์ข้างล่างต่อ
หลังจากนี้ก็จะก็จะเป็นทีมงานตลกนะ เดี๋ยวเสียงดังนิดนึง
จับตาดูครับชุดต่อไปครับ
เสียงจะดังนิดนึง
จับนกกลางอากาศครับชุดนี้
เฮ้ยกีตาร์สายกีตาร์
สายกีตาร์หลุดเหรอ นี่ไงมึงก็คล้องเองดิเออนั่นแหละ
และนี่คือสุดยอดนักมายากลครับ
บีบเอา
อ๋อ
บีบให้
นั่น
โอ้โห
มันก็ หมุนหมุนหมุน
นี่มาแล้วตัวนึงมาแล้ว
<laughs> ไม่
เกี่ยวหมุน
มาแล้ว
ไม่มีเกี้ยวมันสำหรับไว้คล้องเฉย
ดูครับตัวต่อไปจะมายังไงจะอยู่ตรงไหน
มันก็ใส่กาวไว้แล้วไงล็อกไว้เอาไว้แขวนเฉยๆหรอก
ดูให้ดีเล็งให้ดี
เป็นไรหรอก
เดี๋ยวทำเองดีกว่า
มีไหม
ฮะ
เดี๋ยวทำเองดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วโอ้โห
เอาคือ
ไอเอากระดาษมาติดเหมือนกีตาร์เราเนี่ยแต่ว่าเอาตัวนี้เป็น
เอาละสองตัวแล้ว
เออ ไป
เอาตัวนี้เป็นแบบ แล้วก็เอากระดาษ
ไปเอาไปเอากระดาษมากระดาษรูปกีตาร์ใช่ป่ะ
แล้วกระดาษกีตาร์
ความรวดเร็วครับโชว์ชุดต่อไปครับนี่
ให้เขาซีล็อกอ่ะ แล้วก็มาแปะ แต่ต้องใช้กาวสองหน้าได้นะ เพราะมันจะแน่นหน่อย เพราะนี่มันเป็นพลาสติก มันไหลไหล
ใช่
มันลื่นไง
ทากา ทากาวเลย
กาวอะไรอ่ะอุทาแล้วมันเอาไม่อยู่
อ่าลงไปเล่นให้เห็นเลยครับ
ซื้อกาวเป็นกระป๋องมาแล้วก็เอากระดาษติด
ให้ท่านดู ดูกันจัดๆนะครับขอบคุณเจ้านายด้วยนะครับ
ไอตัวเนี้ยมันลื่นเนี่ยมันเลยทากาวไม่อยู่เนี่ยเข้าใจปะเนี่ยเนี่ย
รองประเสริฐ จัดหามานะครับขอบคุณท่านประธานสมใจด้วย
มันลื่นไงเรื่องเรื่องอะ ขนาดกูเอากาวอันนั้นทายไม่ได้เลยอะ
กาวรองเท้าไง
พี่สม
อ๋อกาวยาง
ด้วยนะครับ
กาวรองเท้า
กาวรองเท้า
อืม เอาแล้วมึงจะพกไปยังไงเนี่ยถือกลับได้ใช่ป่ะ พกกลับได้ใช่ป่ะ
ห่วงวิเศษ
ใส่ถุงไปอะ
ไหน
เนี่ย
ไม่ไม่เอาไปเขาไว้ในรถนี่แหละเอาไปทำไม
อ้าวแล้วมึงจะไปทำ
บันเทิงนะครับ
ไม่ใช่จะเอาทำไม
วันนี้นะครับด้วยรักและผูกพัน
แล้วจะทำได้เมื่อไหร่
ตลอดไปครับปตสห้าห้านะครับ
โอ้ จะทำให้ลำบากทำไมไม่ได้พิถีพิถันขนาดนั้นเล่นแค่
ขอบคุณเจ้านายด้วยนะครับผม
เอาเอาไปพายโชว์เฉย
แน่นหนานะครับตรวจสอบแล้วนะฮะ อ่า
เดี๋ยวเราต่อมายากลนะครับเดี๋ยว
ไม่
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามพวกเรานะครับผม
ขอบคุณครับ
เราอยู่กับ
ตรวจสอบก่อนนะ
พี่ เสกเนาะ
สนุกไหมครับพี่สนุก
พี่เสกอะไรนะ
กำลังเล่นสนุก
เสกอะไรนะ
เสกโลสี่สี่โลร้อย
เอ๊ะ แล้วก็น้องอะไรอยู่ด้านนู้น เนมโลละกี่ร้อย
เนาะ โลละ โลละยี่สิบบาท
เอ๊ะ ไม่ถึงร้อยเลย
อีกสักครู่หนึ่ง
โอเคเอาไว้แค่นี้ดีกว่าไว้พบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม
แบ็คแมนจูเนียร์
คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สนานนะครับ
น้องเนม
กับทีมงานตลก
น้องเนมถ่ายรูป
ช้างศักดิ์เชิญยิ้ม
บ๊ายบาย
ไปเลยพรุ่งนี้เจอกันใหม่
คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
โอเค